เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ร่วมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียว ร่วมงานฌาปนกิจศพสมาชิกที่เสียชีวิต คือคุณพ่อสมังผานรักษา อายุ หกสิบสี่ ปี โดยมีนายไพฑูรย์อนุสัตย์นายกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ได้รับเกียรติจากทางเจ้าภาพ ทอดผ้ามหาบางสกุลไตรเปิด ณ เมรุวัดบ้านนาตอกควาย ตำบลหนองกุง อำเภอเมืองกาฬสินธุ์ จังหวัดกาฬสินธุ์ คุณพ่อสมังพานรักษาสมัครเข้าเป็นสมาชิกเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ผ่านการคุ้มครองเมื่อวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คุณพ่อสมังพานรักษาได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว ร่วมกับกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวพร้อมคณะกรรมการ มอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นเงินสดจำนวน หกแสน บาท ให้กับทายาทผู้รับผลประโยชน์ คือนางปุณพานรักษา
ซึ่งวันนี้ทางสมาคมก็ถือโอกาสได้มาร่วมงานฌาปนกิจสงเคราะห์ แล้วก็มอบเงินสวัสดิการสงเคราะห์ศพ ให้แก่ทายาทของคุณพ่อเป็นจำนวนเงิน หกแสน บาท ซึ่งเป็นเงินมอบเงินสดเพียงครั้งเดียว เพื่อที่จะให้ทายาทของคุณพ่อนั้นได้นำไปใช้จ่ายในการจัดงาน สงเคราะห์ศพ จัดงานฌาปนกิจศพ แล้วก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ก็เป็นการยืนยันว่าทั้งสมาคมและกลุ่มออมทรัพย์นั้นนะครับ เป็นกลุ่มออมทรัพย์เป็นสมาคมที่มีความมั่นคงได้ดูแลนะครับ ช่วยเหลือสมาชิกในการที่เราได้ดูแลได้ช่วยเหลือทางกลุ่มออมทรัพย์และสมาคมต้องขอขอบขอขอบพระคุณยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพ่อนวลสังรวมใจ
อ่าคุณแม่คะวันนี้นะคะทางสมาคมร่วมกับกลุ่มออมทรัพย์
คุณแม่บัวพันธ์เงินสลุง
ได้มามอบเงินอ่าณจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจำนวนเงินหกแสนบาทซึ่งเป็นศพแรกให้กับทางคุณแม่วันนี้คุณแม่มีความรู้สึกอย่าง
คุณแม่วิไล
ภูมิใจมากๆเลยจ้ะ
คุณพ่อสนั่นบุญสูง
ทางสมาคมแล้วก็กลุ่มออมทรัพย์ก็ ขอแสดงความเสียใจกับ
คุณพ่อชุมพลศรีชม
แล้วก็ขอขอบคุณมากค่ะ
สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียวได้มอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นศพที่ สองร้อยยี่สิบห้า และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวมอบเงินสงเคราะห์ศพเป็นศพที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์ลุ่มน้ำเสียว และกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตลุ่มน้ำเสียวจึงขอเชิญชวนท่านสมัครเข้าเป็นสมาชิก เพื่อเป็นรากฐานความมั่นคงให้แก่ทายาทและครอบครัว อีกทั้งเป็นการสร้างความมั่นคงให้กับสมาชิกในการประกอบอาชีพ โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ศูนย์ เจ็ด สอง ศูนย์ สาม สี่ แปด เจ็ด หรือเข้าสมัครได้ที่เลขที่ สองห้าหนึ่ง หมู่ที่ สิบสอง บ้านแดง ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม